โอ้ยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ข้อยก็บ่สบายเลยพี่น้องเอ้ย ข้อยก็รู้สึกว่าเป็นหวัดหวัดลงคอ <coughs> เพิ่งซักผ้าให้น้องมนต์แล้วเพิ่นฝากฝังไว้ ผ้าห่มเพิ่นมาใส่เครื่องซักผ้าไว้สองผืนหนักหนักผ้าห่มเพิ่นน่ะ ข้อยหามอยู่ว่าปวดแขน <laughs> สองผืนมันอมน้ำเลยพี่น้อง ว่าตัว ผ้าห่มนี่กันจะอมน้ำเข้าไปเพราะว่ามันยกกัน หนักกว่าเด็กน้อยอีกครับพี่น้อง ซักผ้าหัวก็แล้วพี่น้องซักผ้ามันแล้วค่ะว่าสิอาบน้ำมันคือยังต้องเป็นหวัดคือยัง ปวดหัวแทนดอก อายุมียาพารายาซาลาบ่สิกินยาพาราซาลาพี่น้อง แล้วพี่น้องจะถามว่าเจ้าคือเป็นส้มๆเจ้าคือเป็นเสียงอย่างสั่นบ่เวท <coughs> รู้สึกเจ็บคอพี่น้อง ไข้ก็บ่คันสิว่าไข้บ่ก็คิงบ่ฮ้อนดอกแต่ว่ามันเจ็บคอปวดหัวบุ๊บบุ๊บบุ๊บแม่พี่น้อง แบบมันปวดตรงเนี้ยเป็นบุ๊บบุ๊บบุ๊บก็ยังอยากนอนก็บ่อยากนอนเนี่ยก็เลยกินยา วันนี้ตาได้เป็นจังซี่แล้วพี่น้องจะว่าเจ้าเป็นอิหยังคือเป็นตาแดงๆซักไปห้องแม่น้องมนต์หัวก็แล้วแล้วก็เก็บคอแล้วก็จะมาพูดคุยกับพี่น้อง <coughs> มีเพิ่นสงสัยเนาะ <coughs> เราสงสัยเราไปอยู่ไสบ่รู้หัวเขามาเบิ่งคลิปเนาะเราว่าเราพิมพ์มาถามบ่าวเพชรว่า งงจังเลยว่าซั่น กดไลค์กันโหหลายเติบ <laughs> แล้วก็พิมพ์มา ถามบ่าวเพชรกับสาวมนว่า ข่อยนี่งงกับหมู่เจ้าว่าซั่น ขนาดมีเฮียนเจ้าของอยู่มีบ้านเจ้าของอยู่ออกไปเช่าเฮ็ดหยัง คือใช้ชีวิตบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นแท้ คือเฮ็ดพ่อช่องแขเขาบ่ให้ผู้เจ้าแล้วเนาะ ผู้เจ้าเฮ็ดหยังบ่จักคิด คือจะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่สงสารลูกความหมายของเพิ่นน่ะนะ พาลูกเร่ร่อนมีบ้านก็ไปหาเช่าบ้าน มันหนีพวกนั้นบ่บ่พ้นดอกความหมายของเพิ่นเขาตามหาเห็นคือเก่าล่ะสมัยนี้มันอยู่เมืองไทย มันมีอิหยังหมดนั่นล่ะโอ้ยครับ เราบ่เข้าใจพี่น้อง แสดงว่าเราก็บ่รู้เรื่องนำหมู่เนาะแล้วเขาก็มาถาม ก็สิบอกเจ้าเด้อเอื้อยเด้อหรือว่าเราเป็นแม่เนาะ การนี้ขอเว้าอีกเด้อพี่น้องเรื่องบ้านนี่ล่ะเพิ่นถามมา แล้วก็ว่าให้ตอบด้วยนะเราบอกก็ต้องตอบแล้วพี่น้อง ความหมายคือว่าบ้านผมน่ะบ่ได้อยู่แล้วผมให้คนอื่นเจ้าของใหม่มันไปอยู่แล้วเด้อคุณแม่เอานามว่าเราเป็นคุณแม่เนาะ ข้อยยกให้เพิ่นไปแล้วผู้ข้อยฝากขายไว้นำเพิ่นขายฝากไว้นำเพิ่นนั่นล่ะ ข้อยก็เอาเงินกับมาหลายบาทแล้วข้อยบ่มีปัญญาหาใช้เพิ่น ข้อยบ่มีเงินต่อดอกเพิ่นข้อยก็ยกให้เพิ่นเลย ข้อยก็เลยขายเอาของส่วนต่างซ้ำเพิ่นเอาให้ข้อยมา พอข้อยได้มาหาเช่าบ้านพอข้อยได้ออกมาจากเรือนหลังนั้นแล้วเด้อ ข้อยขายของเงินของซ่านข้อยเทิงรถมอไซค์เทิงหยังข้อยใส่กันก็พอได้เงินออกมาก้อนหนึ่งน้อยๆ <laughs> ฮอดบ่พอใช้หนี้ก็ได้เช่าบ้าน ได้มาซื้ออันนั้นอันนี้ของเขาเรือนเช่า แล้วบ่เข้าใจเลยบอกให้ฟังเด้อข้อยบ่ได้กลับไปเรือนหลังนั้นอีกแล้วเด้อ อ่า คันผู้เจ้าสิไปซ่องน่ะมันเป็นเรือนคนอื่นแล้วเด้อบ่แม่นเรือนข้อยแล้ว เพิ่นมีเงินกว่าผู้ข้อยเพิ่นก็สิไปสร้างไปแปลงก็สิน่าอยู่ล่ะบัดทีนี้เนาะ อันนี้ข้อยตอบเพิ่นดีๆเด้อพี่น้องเขาบ่ได้ด่าบ่ได้หาหยังลาวเด้อเราถามมาแล้วว่าต้องตอบลาวข้อยเลยต้องตอบลาวเนาะพี่น้องเนาะ คือบ้านหลังนั้นข้อยขายให้เพิ่นแล้ว ขายของเรือนของซานให้เพิ่นหมดแต่ว่าเรือนถูกยึดเด้อ อ้าวก็ใช้คำว่าถูกยึดสมใจผู้เจ้าแล้วเด้เพราะเขาบ่มีเงินต่อดอกเพิ่น เอาข้อยก็ยืนยันคำเดียวคำเดิมมื้อนี้ผู้ใดสิเว้าจั่งใดคนอื่น บ่แม่นเรือนเพิ่นก็สร้างเจ้าของเรือนเว้าเองเนาะ ก็บอกได้ส่ำนี้น่ะคนอื่นสิคิดจั่งใดก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ คนมันอยากหาเรื่องใส่ร้ายใส่ไฟข้อยอยากเว้าหยังอยากว่าข้อยขายสิบล้านก็ว่าอยากว่าข้อยถูกยึดก็ว่าข้อยบอกไปแล้วเนาะ อืมถ้าบ่เชื่อข้อยสิเชื่อคนอื่นที่บ่แม่นเจ้าของเรือนก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง เอา อีกอันหนึ่งบัดนี้อีกคอมเมนต์นี่ว่าจั่งซี้ กลัวอะไรอ่ะ บังเอิญสาวมนต์เล่าพาสปอร์ตเราหมด เล่าสิไปต่อพาสปอร์ตลาว น้องมาน่าก็เป็นหวัดพร้อม ก็เลยล่าคุณครูคุณครูก็บอกคุณครูว่า น้องนะคุณแม่น้องนะไม่ค่อยสบายนะน้องมานาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นหวัดเป็นขี้มูกไหล ดูเขาจะซึมซึมเขาจะไม่ร่าเริงเพราะว่าเขาเป็นน้ำมูกเขาน่าจะหายใจแบบ บ่สะดวกนะ ถ้า น้องยังไม่หายก็ให้น้องหยุดไปเลยก็ได้ บัดนี้แม่เพิ่นก็เลยเบิ่งพาสปอร์ตพอดีที่ได้ไปต่อมันก็สิหมดแล้ว ก็เลยมีโอกาสพอดีว่าพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มันหลายวัน ทางแม่ทางน้องก็โทรมาอยากให้ไปเล่นนำก็เลยว่าเออพอดีเลยก็เลยลาคุณครูเลย เขาเมียเฮ็ดบัตรเฮ็ดอันนั้นแนวจำเป็นเขาเฮ็ดธุระเขาบ่แม่นเขาหนีหยังดอกน้องมนต์เราบ่ได้เฮ็ดหยังผิดกฎหมายเราสิหนีไปไสเราสิหนีเฮ็ดหยังอย่าใส่ร้ายกัน <coughs> คนเฮาบ้านเมืองเฮาเนี่ยมันมีกฎหมาย เฮาบ่ได้ทำผิดหยังก็สร้าง อ่าเขาเอิ้นอันซุมมาจอบเนี่ยหมู่ข่อยเขาเอิ้นว่าปานว่าข่อยเป็นดาราเนาะเพิ่นเป็นปาปารัสซี่บ่ <laughs> เออ ยันยกเจ้าของเป็นปาปารัสซี่บ่ มาตามดาราเพชรกับดารามนบ่มาจอบพ่อได้เบิ่งพี่น้องเลย ยายก็ขอบคุณพี่น้องเป็นห่วงสมบูรณ์ทุกคนเพิ่นว่าผู้เจ้าละอยู่ที่แกล้งเด้อ อย่าไปหัวซ่าซุ่มผีบ้าอยู่ที่มืด ข่อยก็บ่หัวซ่าเรื่องไร้สาระดอกแต่ว่าคันคอมเมนต์แบบนี้คำถามแบบนี้ข่อยต้องตอบเด้อพี่น้อง มันร้อยพ่อพันแม่มันจักผู้ใดแน่เบิ่งคลิปเฮาเฮาก็บ่สามารถรู้ได้ คิดเบิ่งว่าน้องมนต์กับน้องวนาไปพู้นประเทศลาวมันไป อ่าธุระทุลังเขา ก็สิว่าเขาย้านเขากลัว แล่นหนีไปลี้ในกีบเมฆกีบหยังว่าไป ขึ้นขี่ฟ้าไปแล้วลงถ้ำไปแล้วหาลี้มันบ่แม่น นี่ล่ะคอมเมนต์มันนี่เขาต้องตอบเด้อพี่น้อง เฮาบ่ได้ผิดกฎหมายเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดต่อไผ มีแต่ปาปารัสซี่บ่มันมานำจอบจะพอได้เฮ็ดคลิปเขาคือกันพี่น้อง แต่คิดอีกมุมนึงเขาก็อยากเฮ็ดคลิปกับผู้ข่อยอะนะ เออแล้วเขาก็ตีไปเว้ากันว่าโอ้ทำนาโอนหากินบนหลังควายว่าซั่นเว้าใส่ผู้ข่อย อ่าช่องกูได้เงินนะช่องกูได้เงินนะนู่นนี่นั่นว่าเจ้าของมาเว้าใส่ผู้ข่อยเราได้เงินนะพี่น้อง เอาก็เป็นว่าผู้ข่อยทำบุญทำทาน คันว่ามาหาเงินกับผู้ข่อยก็ถือว่าผู้ข่อยให้ทานเจ้าผู้ข่อยได้บุญเด้ เออพี่น้องต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าเขาบ่ได้เว้าเรื่องครอบครัวผู้ข่อย เขาก็บ่จักเฮ็ดคอนเทนต์หยังเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ข่อยเป็นบุญคุณต่อเขาเด้เออเขาให้ค่าผู้ข่อยเขาให้ความสำคัญของข่อยกับน้องมนต์น้องมนต์ไปต่อบัตรไปเฮ็ดธุระ เราเลยเอาลูกเราไปนำลูกเราบ่สบายก็หาว่าเราหนีโน่นนี่นั่นข่อยก็เป็นห่วงลูกเมียข่อย ซึ่งคนเข้าใจเราผิดคนคือนางมนต์น่ะเราบ่ได้เฮ็ดผิดเราบ่ได้ย้านหยังดอก นางมนต์เราเป็นคน เราคิดว่าเราบ่ได้เฮ็ดผิดเราบ่บ่ย้านหยังเป็นดอกคนคือน้องมนต์น่ะแต่เราก็รู้ว่า เราก็ มีประสบการณ์ผ่านมาทุกสิ่งอย่างอันใดบ่ดีแล้วก็บ่เฮ็ด อ่าเราไปธุระธุรังเราเราบ่ได้หนีนะพี่น้องเด้ออย่าไปเข้าใจผิดเรา เราได้พาลูกไปเล่นนำมัน ยาย ไปเล่นนำน้องพร้อม อืม เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นี่มันว่าจังไดล่ะเพิ่นว่าจั่งใดล่ะข่อยจำบ่ได้แล้วข่อยเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง มันนี่อันนั้น น้องมนต์ไปกะ ช่องอันที่อยากมาเกาะผู้ข่อยน่ะเฮ้ยสิบ่อึดแต่แนวเว้าเนาะพี่น้องเนาะเอาสร้างเขาเนาะพี่น้องแต่ละคอมเมนต์นี่ก็หาก่อนเด้อพี่น้องจำบ่ได้ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว อืมเพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้องเขาเลยอยากมาตอบเรา อ่าสำหรับคลิปนี้คอมเมนต์สุดท้ายเนี่ยเนาะ ข่อยเป็นเสียงวันนี้ข่อยบ่ค่อยสบายเด้อพี่น้องก็ปวดหัวข่อยข่อยเจ็บคอข่อยแหม สงสัยข่อยกินน้ำเย็นเนี่ยเมื่อคืนนี่ข่อยกินน้ำเย็นนะ กินน้ำเย็นดูๆแล้วมันก็บ่แม่นแนวเนี่ยแบบอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงแล้วเจ็บคอแล้วพี่น้อง กลืนน้ำลายค่ะ <coughs> บ่ค่อยอยากลง <coughs> ในคอมเมนต์นี่เพิ่นถามมา ก็เลยอยากตอบเพิ่นเนาะ นั่งกินข้าวเพิ่นว่านะพี่น้อง อันนี้เราก็ถามอยู่ในเนื้อหาเราเรายังว่าเราบ่ได้เว้านอกเรื่องเราจะมาอยู่ในเรื่องอยู่แต่ข้อยก็อยากตอบเพิ่นนะพี่น้อง เราก็ เป็นการเว้าใส่แน่ คันสิว่าด่าเว้าก็บ่ได้เชิงด่าแต่เว้าใส่ข้อยก็เลยอยากตอบเรา เราถามมาเราก็ต้องตอบนะพี่น้องเนาะ มันตึงยิดข่อยขึ้นมาว่าเออต้องตอบเพิ่นนะ เวลาข่อยเดินอยู่ล่ะเออเดินอยู่ นั่งกินข้าวแบบไร้มารยาทเพิ่นว่าให้ข่อย อ่า สมัยเด็กๆการศึกษาคงจะ ไม่มีใครสอนเนาะความหมายคือว่าครูบาอาจารย์พ่อแม่บ่ได้อบรมสั่งสอนมาบ่ เอ่อ คลิปที่ข่อยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับน้องมุ่นพี่น้อง เมื่อวานเนี่ย นับมานำมากดไลค์ให้กันมาทีนี้ ถ้าข่อยสิเว้าตรงๆถ้าว่าอคติกับข่อยกับน้องมุ่นเนาะบ่ข่อยก็นั่งกินธรรมดาในพี่น้องก็ไปเบิ่งเด้อ เออคันนั่งกินธรรมดาเฮ็ดเฉมๆหลายข่อยปีข่อยคำในการโชว์กินเนาะคลิปบ่ข่อยสไตล์บ่หากินเนาะกับน้องมุ่นเนาะ เฮาก็ต้องล้วนแต่สิเฮ็ดแบบสดให้เป็นตาแซ่บกินจั่งใดให้เบิ่งเป็นตาแซ่บนั่นล่ะอยากให้พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วก็ม่วนไปนำเป็นตาแซ่บ มันว่าเฮานั่งกินข้าวไร้มารยาทว่าซั่นพี่น้อง อืม ตอนสมัยเด็กพ่อแม่ครูบาอาจารย์คงไม่สั่งไม่สอนเนาะ ไม่มีการอบรมมาแต่นี่แหละซ้ำนี่นึงกะก็ยังถือว่าเว้าเว้าในเนื้อหาของก็ยังว่าเราดีอยู่เด้เราเว้าในเนื้อหาเนี่ยข้อยก็เลยต้องจะตอบแล้วว่า บางที่คลิปกินข้อยก็เป็นการแสดงว่ากับน้องม่นต์นำอยากให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นตาแซ่บเนาะ ก็ต้องเข้าใจนะเด้อเอื้อยเด้ออ้ายเด้อเด้อพ่อเด้อแม่เด้อคันสิแม่นเขาก็บ่รู้ว่าเราอายุเท่าใดเนาะ อืม ก็บ่รู้เราเราถามมาข้อยก็ต้องอยากอยากตอบเรา อืม ว่าข่อยกับน้องม่อนนี่ไร้มารยาทในคลิปกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี้ซื่อดอกพี่น้อง ว่าเขาความหมายก็สิว่า <coughs> กินบ่คือคนอื่นเขา คันเจ้าไปเบิ่งคลิปช่องคนอื่นต่างๆอันนี้ข้อยก็บ่ได้เอ่ยชื่อช่องไผเด้อข้อยเปรียบเทียบว่า ไปเบิ่งช่องเกาหลี หรือว่าช่องอิหยังต่างๆที่เพิ่นโชว์กินกินหยังเด้อ เพิ่นใส่ไมค์เสียงดังคับหมดทีบเจ้านั้นสิรับได้กันว่าจั่งซั้น ซุมื้อนี้มันเป็นการ ชีวิตจริงนำการแสดงนำคนเขาเฮ็ดคลิปยิ่งเจ้าไปเบิ่งคลิปเขาเจ้าเฮ็ดคลิปเลี้ยวเด้อ เขาเจ้าเฮ็ดตลกกินลางเที่ยอั่น อันจับมันเฮ็ดแนวกินแล้วเขาเจ้าวีกระทะกลับหลังก็มีเด้อ ลางเที่ยเขาเจ้าเฮ็ดแนวกินอยู่ย่างไปเตะฟืนเตะไม้ความถิ่มหมดเวลากินก็เฮ็ดเหี้ยหาดใส่ของกินคำใหญ่ๆเสียงดังๆเจ้ายังสิรับได้เบิ่งได้กันว่าจั่งซั้นคันข้อยกับน้องม่นต์กินซ้ำนี่ก็ว่ากินไร้มารยาทโอ้มันก็ ข้อยก็หมดแนวเว้าล่ะพี่น้องเด้ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> มาไว้กับจิลาไปก่อน ข้อยเว้าแล้วเขาก็ เจ็บคอข้อย <coughs> อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาว่าสิเว้าเขาบ่เห็นจ้อย เดี๋ยวขอลองหาก่อนเด้อพี่น้อง เขาว่าสิเว้าเรื่องหยังบ่ค่อยลืมซ้ำนะ เรื่องน้องมนต์เราไปอั่น ฟังลาวก็ เราก็อยากถ่ายสิ่งดีๆงามๆให้ เอฟ ซี ที่เบิ่งด้วยความบันเทิง ที่สนับสนุนผู้ข่อยเบิ่งคลิปผู้ข่อยนำมาล่ะอยากให้เบิ่ง หลากหลายเบิ่งเปลี่ยนมุมบ้างเนาะ อืมแล้วก็อยากเฮ็ดดีปานนั้นน่ะ อันนี้เขาบอกว่าไปเอาเดี๋ยวเนาะเรื่องอ่ะ หัวหน้าครอบครัวทำอะไรไม่เป็นเลย ถ้าไม่มีเมียคงจะเป็นกรรมเวรสาวมนเนาะคงเป็นกรรมเป็นเวรสาวมนเนาะ สำหรับเมียข่อยนี่เราบ่ได้คิดว่าข่อยเป็นกรรมเวรเนาะเราคิดว่าเป็นคู่สู่ชีวิตนำกัน ตอนข่อยเฮ็ดข่อยก็อธิบายในคลิปแล้วเจ้าไปย้อนเบิ่งเด้อ ตอนข่อยเฮ็ดน่ะกล้องเขาบ่บันทึก เออมันดับไปมันเครื่องฮ้อน มันมาเปิดอีกเที่ยมันก็แล้วแล้วเนาะเราได้คิดว่าข่อยเมียเฮ็ด อืม สำหรับเมียข่อยบ่ได้คิดว่าเป็นคู่กรรมเวรลาว เป็นเวรกรรมลาวเราคิดว่าข่อยเป็นคู่สร้างกับลาว ต่อสู้ไปนำกันเลี้ยงชีวิตกันซ้ำแก่เฒ่าเนาะ อืม เอาอันส่วนอันเลี้ยงปะปาลัสซี่ที่มาจอบมาแนมเลยก็ ข่อยบ่รู้จักเขาบ่รู้จักว่าไผที่มาจอบบ่แนมเขาบ่รู้เนาะเอาเป็นว่าข่อยก็ใช้ชีวิตข่อยตามปกติ แต่ว่าเฮียนซ่านบ้านช่องเพิ่นน่ะข่อยบ่ไปถ่ายของเพิ่นดอกเขาก็ถ่ายให้พี่น้องเห็นแต่แบบนี้ล่ะอืมแบบซ้ำนี้เนาะ นี่ข้างอันอันนี้บ่แม่นผ้าเด้อพี่น้องบ่แม่นผ้าฉากเด้ออันนี้มันเป็น เป็นอิหยังเขาเอิ้นข้างเฮียน ข่อยก็บ่กล้าไปถ่ายเฮียนเพิ่นแบบเต็มๆแบบอิหยังเนาะ คันข่อยไปเฮ็ดแบบนั้นก็ถ้าเกิดซุมบ่หวังดีเอาแคปไป เขาก็บ่ให้ เพิ่นมองข่อยบ่ดีเนาะพี่น้องต้องเข้าใจเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็บ่ได้ถ่ายเฮียนเพิ่นออกไปออกสื่อเพราะว่า ข่อยมาเช่าเพิ่นเนาะแต่ว่าซุมมันสิมาลอยถ่ายเอาลอยแคปเอาในเฟซลอยในหยังซุมบ่มักก็เรื่องของเขาเนาะ อ่าผิดกฎหมายก็เรื่องของเขาสำหรับสำหรับข่อยเขาก็ถ่ายได้แค่นี้สำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ